ตอนบ่ายแก่ๆบนทางเท้าที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนในกรุงเทพมหานครจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกรถสายตรวจของตำรวจที่เสียหลักพุ่งเข้าชนอย่างจังแต่เรื่องน่าประหลาดใจไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเพราะร่างของเธอกลับลุกขึ้นยืนได้โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนและในวินาทีต่อมาเธอก็ยกรถคันนั้นขึ้นด้วยมือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พิมพ์ชนกกำลังเดินไปตามทางเท้าท่ามกลางไอร้อนระอุของบ่ายวันหนึ่งในเมืองหลวงมือของเธอปัดเหงื่อที่ซึมบนใบหน้าเป็นครั้งคราวแต่ฝีเท้ายังคงสบายๆไม่เร่งรีบเธอเพิ่งออกมาจากร้านเครื่องเขียนพร้อมกับถุงใบเล็กที่ใส่ของใช้จำเป็นสำหรับการทำงานทางเท้าสายนี้คึกคักเป็นพิเศษทั้งผู้คนที่เดินสวนกันไปมาและแถวรถยนต์ที่ติดขัดเป็นแนวยาวอยู่ริมถนนพิมพ์ชนกปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับบรรยากาศรอบตัว เธอไม่ได้รีบร้อนไปไหนเพียงแค่เพลิดเพลินกับการเดินชมเมืองเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ดูเรียบง่ายแต่สะอาดตาเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวที่ทับชายไว้ในกางเกงยีนขาสั้นสีเข้มกับรองเท้าผ้าใบสีขาวคู่เก่าที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควร ผมยาวสีดำขลับของเธอถูกปล่อยสยายตามธรรมชาติแต่บางส่วนก็แนบติดกับต้นคอเพราะความร้อนมีคนบางคนหันมามองเธอด้วยความชื่นชมในรูปลักษณ์ที่ดูสบายตาแต่พิมพ์ชนกไม่ได้ใส่ใจเธอกำลังขบคิดถึงแผนการสำหรับช่วงเย็นของวัน การจราจรเบื้องหน้าหนาแน่นเสียงแตรรถดังขึ้นเป็นระยะระยะและอากาศที่ร้อนอบอ้าวก็ทำให้บรรยากาศโดยรวมดูหนักอึ้งแต่สำหรับพิมพ์ชนกทุกอย่างยังคงเป็นเรื่องปกติเธอคุ้นชินกับความวุ่นวายของเมืองใหญ่และมักจะใช้เวลาเดินเล่นรับลมหลังเสร็จธุระอยู่บ่อยครั้งวันนี้ก็เช่นกันทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามดังผิดปกติแว่วมาจากไกลๆรถสายตรวจคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วที่น่าหวาดเสียวส่ายไปมาซ้ายทีขวาทีราวกับคนขับไม่มีสติผู้คนบนทางเท้าเริ่มสังเกตเห็นทิศทางที่อันตรายของมัน แต่ก่อนที่ใครจะทันได้ทำอะไรรถคันนั้นก็พุ่งขึ้นมาบนทางเท้า ตรงมายังจุดที่พิมพ์ชนกยืนอยู่พอดี ในชั่วพริบตาบรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงผู้คนกรีดร้องและถอยกรูด้วยความตื่นตระหนกร่างของพิมพ์ชนกกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟข้างทางแต่สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าคือเพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเธอกลับลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงด้วยสีหน้างุนงงแต่ไม่ปรากฏร่องรอยของความเจ็บปวดแม้แต่น้อย รถสายตรวจคันนั้นพุ่งมาจากฝั่งตรงข้ามด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ดังลั่นผู้คนริมถนนเริ่มรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติรถคันนั้นขับไม่ตรงทางมันส่ายไปมาเหมือนงูเลื้อยและดูเหมือนจะไร้การควบคุมไม่มีเสียงไซเรนไม่มีเสียงเบรกมีเพียงเสียงยางบดกับพื้นถนนที่เสียดแก้วหูแล้วจู่ๆรถก็หักเลี้ยวขึ้นมาบนทางเท้าพุ่งเข้าชนร่างของพิมพ์ชนกจากด้านข้างอย่างเต็มแรง แรงปะทะนั้นรุนแรงพอที่จะทำให้ร่างของเธอลอยไปไกลกว่า2 เมตรก่อนจะกระแทกเข้ากับเสาไฟและร่วงลงบนพื้นคอนกรีตเสียงดังสนั่นทำให้ผู้คนโดยรอบกรีดร้องกันลั่นบางคนกระโดดถอยหลังบางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจที่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งถูกรถชนต่อหน้าต่อตาหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งถึงกับตะโกนเรียกให้คนช่วยขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเริ่มเดินเข้าไปดูใกล้ๆอย่างลังเลเพราะกลัวว่าจะได้เห็นภาพที่น่าสยดสยองฝุ่นควันจากแรงเสียดสีและเศษปูนเล็กๆจากขอบทางเท้าเริ่มจางลงเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถที่ยังคงติดอยู่เบา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงจนอ้าปากค้างคือร่างของพิมพ์ชนกที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเมื่อครู่จู่ๆก็เริ่มขยับตัวเธอลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆใช้มือกุมแขนตัวเองเล็กน้อยแล้วก็ลุกขึ้นยืนตรงใบหน้าของเธอแสดงความสับสนไม่ใช่ความเจ็บปวดไม่มีเลือดไม่มีบาดแผลเปิดแม้แต่เสื้อสีขาวของเธอก็เปื้อนเพียงฝุ่นดินจากถนนเล็กน้อยเท่านั้น ผู้คนที่เมื่อครู่ยังตื่นตระหนกตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นความงุนงงระคนประหลาดใจชายสูงวัยที่นั่งอยู่ร้านกาแฟข้างทางได้แต่ส่ายหัวเมื่อกี้โดนชนเต็มๆเลยนะแต่ทำไมยังยืนเฉยได้แบบนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอไม่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นส่วนพิมพ์ชนกเองก็ยังคงยืนนิ่งพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอมั่นใจว่าร่างกายของเธอไม่เป็นอะไร แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำถาม ใครเป็นคนขับรถคันนั้นและทำไมถึงได้ตั้งใจพุ่งชนเธอราวกับจงใจ ตั้งแต่เด็กพิมพ์ชนกถูกคุณปู่ฝึกฝนวิชากายาวชิระซึ่งเป็นศาสตร์มวยโบราณแขนงหนึ่งของตระกูลการฝึกฝนนั้นไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวร่างกายหรือศิลปะป้องกันตัวทั่วไปแต่เป็นการผสมผสานเทคนิคการหายใจการสร้างความแข็งแกร่งให้ร่างกายและการควบคุมพลังภายในที่ถูกปลูกฝังมาทีละน้อยแม้ร่างกายภายนอกของเธอจะดูเหมือนหญิงสาวทั่วไปแต่ภายในกลับซ่อนเร้นไว้ด้วยพละกำลังที่ไม่อาจดูแคลนได้เธอไม่เคยแสดงพลังนี้ให้ใครเห็นเพราะถูกสอนให้ใช้มันเมื่อยามจำเป็นหรือเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น ในวันนั้นสัญชาตญาณของเธอทำงานโดยอัตโนมัติร่างกายของเธอเกร็งกล้ามเนื้อและส่งพลังภายในไปยังส่วนที่จะถูกปะทะในเสี้ยววินาทีก่อนที่รถจะพุ่งเข้าชน เทคนิคนี้เรียกว่ากายผนึกศิลาหนึ่งในวิชาพื้นฐานของตระกูลผลลัพธ์ก็คือร่างกายของเธอไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆและพลังงานจากแรงกระแทกมหาศาลนั้นทำได้เพียงแค่ทำให้เธอกระเด็นออกไปเท่านั้น ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติชายในเสื้อเชิ้ตลายดอกที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากร้านค้าริมทางถึงกับขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจที่เห็นพิมพ์ชนกไม่ร้องไห้หรือกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดหญิงสาวคนหนึ่งที่อุ้มลูกอยู่กระซิบกับสามีของเธอเป็นไปได้ยังไงเขาไม่เป็นอะไรเลยทั้งที่กระเด็นไปไกลขนาดนั้นความสงสัยและความอยากรู้เริ่มแพร่กระจายไปในหมู่ไทยมุงพวกเขารู้ดีว่าคนธรรมดาไม่มีทางลุกขึ้นยืนสบายๆได้หลังจากถูกรถยนต์หนักเป็นตันพุ่งชนขนาดนั้นพิมพ์ชนกไม่ได้ตอบคำถามใดๆที่เริ่มดังขึ้นรอบตัวเธอเพียงแค่จ้องมอง ไปยังรถสายตรวจที่ยังจอดนิ่งอยู่ไม่ไกลดวงตาของเธอรีลงไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เพื่อพยายามมองให้แน่ใจว่าใครนั่งอยู่หลังพวงมาลัยในใจของเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาสัญชาตญาณบอกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลและร่างกายของเธอก็เตรียมพร้อมแล้วหากต้องเผชิญกับอะไรที่มากกว่าแค่การถูกชน ประตูรถสายตรวจเปิดออกอย่างกระแทกกระทั้นพร้อมกับเสียงบานพับที่เสียดหูจากข้างในปรากฏร่างของชายฉกรรจ์คนหนึ่งสูงใหญ่และมีกล้ามเป็นมัดๆซึ่งดึงดูดสายตาทุกคู่ได้ในทันทีใบหน้าของเขาแดงก่ำดวงตาแดงฉานและการเดินก็ดูไม่มั่นคงเขาดูเหมือนคนเมาอย่างหนักเครื่องแบบตำรวจยับยุยี่กระดุมเสื้อเม็ดบนปลดออกและมีรอยเปียกเป็นดวงอยู่บนนอกอาจจะเป็นคราบเหล้าที่หกใส่ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันถอยห่างไม่กล้าเข้าใกล้เพราะรูปร่างที่น่าเกรงขามกลิ่นแอลกอฮอล์ที่โชยออกมาจากตัวชายคนนั้นรุนแรงจนแตะจมูกคนที่ยืนอยู่ไกลๆบางคน ถึงกับต้องยกมือขึ้นปิดจมูกชายคนนั้นเดินโซเซแต่ยังคงแสดงท่าทีเกรี้ยวกราดเขามองมาที่พิมพ์ชนกอย่างเอาเรื่องแล้วชี้หน้าตะคอกเสียงดังลั่นแกเดินยังไงของแกว่าอยากตายหรือไงหาเสียงของเขากระด้างและดังก้องไปทั่วบริเวณ พิมพ์ชนกยืนนิ่งไม่เชื่อหูตัวเองเธอเป็นฝ่ายถูกชนแต่กลับถูกกล่าวหาใบหน้าของเธอยังคงเรียบเฉยแต่ในตาจับจ้องไปที่ชายร่างใหญ่อย่างไม่วางตาชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพพวกเขารู้ว่าชายคนนั้นเป็นตำรวจสังเกตได้จากเครื่องแบบและรถหลวงที่เขาใช้แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ถึงแม้จะมีสายตานับร้อยคู่จับจ้องอยู่ตำรวจคนนั้นก็ยังคงอาละวาดต่อไปเขาเดินเข้ามาใกล้พิมพ์ชนกมากขึ้นเสียงของเขาสูงขึ้นเต็มไปด้วยคำหยาบคายราวกับต้องการประจานเธอต่อหน้าสาธารณชนแต่ฝีเท้าที่โคลงเคลงและลมหายใจที่เหม็นคลุ้งทำให้ชาวบ้านยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่แต่เป็นคนเมาที่ขาดสติพิมพ์ชนกยังคงนิ่งเงียบพยายามข่มใจแม้ว่าในอกจะเริ่มมีคลื่นอารมณ์ที่ยากจะควบคุมปะทุขึ้นมาแล้วก็ตาม พิมพ์ชนกยืนตัวแข็งที่ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินหลังจากถูกรถชนอย่างรุนแรงตอนนี้เธอกลับถูกกล่าวหาต่อหน้าผู้คนมากมายสมองของเธอยังคงพยายามประมวลผลสถานการณ์ทำไมคนที่เป็นฝ่ายผิดอย่างชัดเจนถึงกลับมากล่าวโทษเธอได้ หน้าอกของเธอรู้สึกอึดอัดไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางกายแต่เป็นความขุ่นเคืองที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากภายในเธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้หลังจากเกือบเอาชีวิตไม่รอด คำพูดของตำรวจคนนั้นยังคงพรั่งพรูออกมาไม่หยุดถ้อยคำหยาบคายและน้ำเสียงเกรี้ยวกราดนั้นพุ่งเป้ามาที่เธอเพื่อสร้างความอับอายทุกคำพูดเสียดแทงศักดิ์ศรีของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกตะโกนออกมาดังลั่นต่อหน้าฝูงชนพิมพ์ชนกกลั้นหายใจพยายามไม่ตอบโต้แต่ความสับสนที่ปนเปกับความโกรธเริ่มปรากฏชัดผ่านกำปั้นที่เธอเผลอบีบแน่นเธอรู้สึกเหมือนถูกหยามเกียรติทั้งที่เห็นได้ชัดว่าเธอคือผู้เสียหายในเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์ต่างรู้สึกอึดอัดพวกเขารู้ว่าใครผิดใครถูกแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปขวางรูปร่างที่ใหญ่โตของตำรวจคนนั้นและน้ำเสียงที่ก้าวร้าวทำให้ทุกคนรู้สึกหวั่นเกรงบางคนได้แต่ยืนดูอยู่เฉยๆแสร้งทำเป็นก้มหน้ามองโทรศัพท์แต่ก็แอบชำเลืองมองเป็นระยะระยะมีบางคนแอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้เงียบๆด้วยความหวังว่ามันจะเป็นหลักฐานของความไม่เป็นธรรมที่กำลังเกิดขึ้นสำหรับพิมพ์ชนกการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าเธอไม่ได้แค่ถูกทำให้อับอายแต่ยังถูกผลักให้กลายเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายโดยคนที่ควรจะทำนอก หาที่ปกป้องประชาชนใบหน้าของเธอเริ่มแข็งกระด้างขึ้นไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความตั้งใจบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอรู้ดีว่าหากยังคงนิ่งเงียบคนแบบนี้ก็จะยิ่งได้ใจและกระทำการตามอำเภอใจต่อไป โดยไม่มีสัญญาณเตือนหรือคำพูดใดๆเพิ่มเติมตำรวจคนนั้นก้าวเข้ามาหาพิมพ์ชนกอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและอาการเมาที่คุมไม่อยู่ทันใดนั้นมือขวาของเขาก็เงื้อขึ้นและฟาดลงบนศีรษะของพิมพ์ชนกอย่างแรงด้วยฝ่ามือเสียงเพี้ยดังสนั่นก้องไปทั่วบริเวณร้านค้าและทางเท้าที่เริ่มเต็มไปด้วยไทยมุงผู้คนบางคนถึงกับอุทานออกมาบางคนเอามือปิดปากแล้วถอยหลังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น พิมพ์ชนกระเซ่ถอยหลังไปหนึ่งก้าวตามแรงตบศีรษะของเธอผงกไปด้านหน้าเล็กน้อยปล่อยผมตกลงมาปิดใบหน้าบางส่วนบรรยากาศเงียบงันไปชั่วขณะไม่มีใครขยับตัวส่วนใหญ่ยังคงยืนตะลึงด้วยความตกใจบางคนรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพเพราะรู้ว่าเหตุการณ์ได้บานปลายไปสู่ความรุนแรงแล้วแต่ก็ไม่มีใครเร็วพอที่จะหยุดการกระทำของตำรวจที่ขาดสติคนนั้นได้ชายหลายคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆมองหน้ากันเลิ่กลั่กเหมือนอยากจะเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่กล้าพอรูปร่างและสถานะของตำรวจคนนั้นทำให้พวกเขาไม่กล้าผลีผลาม ยิ่งในสภาพเมามายเช่นนี้ชายคนนั้นดูเหมือนจะ ควบคุมอะไรไม่ได้เลย บรรยากาศเริ่มตึงเครียดฝูงชนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เริ่มดังมาจากด้านหลังบางคนประณามการกระทำนั้นบางคนก็ได้แต่พึมพำด้วยความสับสนว่าควรทำอย่างไรดีพิมพ์ชนกค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาคราวนี้ไม่มีแววของความตกใจอีกต่อไปดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นคมกริบแววตานั้นทั้งเยือกเย็นและเด็ดเดี่ยวร่างของเธอยังคงตั้งตรงไม่สั่นไหวการตบนั้นไม่ได้ทำให้เธอเจ็บปวดทางกายแต่มันได้ปลุกอีกด้านหนึ่งในตัวเธอที่ถูกเก็บงำมาตลอดให้ตื่นขึ้นลมหายใจของเธอช้าลงแต่หนักแน่นเธอจ้องมองตรงไปยังตำรวจคนนั้นโดยไม่พูดอะไร รอ มีเพียงสายตาที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เธอจะไม่ยอมนิ่งเฉยอีกต่อไป พิมพ์ชนกยืนนิ่งอยู่กับที่ดวงตายังคงจับจ้องไปยังตำรวจคนนั้นที่ยืนอยู่ไม่ไกลลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้นหน้าอกขยับขึ้นลงเป็นจังหวะสม่ำเสมอเสียงจอแจบข้างค่อยๆเลือนหายไปจากโสตประสาทเธอก้มหน้าลงเล็กน้อยราวกับกำลังรวบรวมบางสิ่งบางอย่างจากภายในมือทั้งสองข้างกำแน่นอยู่ข้างลำตัวและขากรรไกรก็เริ่มขบเข้าหากันร่างกายของเธอไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อยทั้งที่เพิ่งถูกทำร้ายไม่กี่วินาทีผ่านไปโดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆพิมพ์ชนกสูดหายใจเข้าลึกยาวแล้วเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงไม่มีอีกแล้วความลังเลไม่มีความสับสนแววตาของเธอเย็นชาและเต็มไปด้วยความแน่วแน่เพียงแค่ได้สบตาทุกคนก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปมีบางอย่างในตัวเธอที่เปลี่ยนไปแล้วแม้แต่ฝูงชนรอบข้างก็เริ่มเงียบลงไม่ว่าจะเพราะพวกเขาสัมผัสได้เช่นกันหรือเพราะสัญชาตญาณของมนุษย์ที่รับรู้ได้ว่าความสงบกำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นอันตราย พิมพ์ชนกเริ่มก้าวเดินอย่างช้าๆแต่มั่นคงฝีเท้าของเธอไม่รีบร้อนแต่กลับทิ้งน้ำหนักลงบนพื้นทางเท้าราวกับทุกย่างก้าวมีความหมายเธอไม่ได้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอีกต่อไปสายตาของเธอจับจ้องไปที่ชายร่างใหญ่ตรงหน้าซึ่งตอนนี้เริ่มแสดงอาการลังเลตำรวจคนนั้นยังคงยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมจะอาละวาดแต่แววตาและสีหน้าของเขาเริ่มสั่นไหวมีความตึงเครียดรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในอากาศที่ไม่มีใครสามารถเพิกเฉยได้ ฉันอดทนมาพอแล้วพิมพ์ชนกพูดด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่ชัดเจน ประโยคนั้นไม่ได้เจาะจงถึงใครเป็นพิเศษแต่ทุกคนที่ได้ยินก็รับรู้ได้ทันทีว่ามันคือคำเตือนชาวบ้านที่มุงดูอยู่ยิ่งเงียบกริบบรรยากาศรอบตัวเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวินาทีถัดไปแต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงสิ่งหนึ่งที่แน่นอน สถานการณ์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยไม่พูดอะไรอีกพิมพ์ชนกเริ่มเดินตรงไปยังรถสายตรวจที่ยังคงจอดนิ่งโดยที่เครื่องยนต์ยังติดอยู่ฝีเท้าของเธอมั่นคงไม่รีบร้อนแต่แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายที่ชัดเจนผู้คนรอบข้างเริ่มสงสัยบางคนมองตามการเคลื่อนไหวของเธอด้วยความงุนงงตำรวจคนนั้นเหลือบมองไปที่รถสลับกับมองมาที่พิมพ์ชนกราวกับไม่เชื่อว่าผู้หญิงที่เขาเพิ่งทำร้ายไปเมื่อครู่จะเดินเข้าไปใกล้รถหลวงของเขา เมื่อไปถึงข้างรถพิมพ์ชนกหยุดนิ่งชั่วครู่เธอย่อตัวลงวางมือทั้งสองข้างไว้ใต้โครงรถด้านหน้าการเคลื่อนไหวของเธอสงบนิ่งและเยือกเย็นเหมือนคนที่รู้ดีว่ากำลังจะทำอะไรในเวลาไม่กี่วินาทีเสียงโลหะเสียดสีกันก็ดังขึ้นและรถสายตรวจทั้งคันก็เริ่มลอยขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆแต่หนักแน่น ทั้งคันรถถูกยกขึ้นเหนือศีรษะของพิมพ์ชนก ด้วยมือทั้งสองข้างของเธอเท่านั้น เสียงกรีดร้องเริ่มดังมาจากฝูงชนบางคนถอยหลังอย่างตื่นตระหนกเพราะคิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นบางคนวิ่งหนีไปแต่หลายคนกลับยังคงยืนอยู่ที่เดิมพร้อมกับบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นด้วยโทรศัพท์มือถือปฏิกิริยาของชาวบ้านมีทั้งทึ่งกลัวและไม่อยากจะเชื่อสายตารูปร่างของพิมพ์ชนกที่ดูบอบบางเมื่อเทียบกับรถยนต์กลายเป็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงราวกับว่ากฎฟิสิกส์กำลังถูกบิดเบือนต่อหน้าต่อตาพวกเขา ตำรวจคนนั้นยืนตัวแข็งทื่ออยู่ไกลๆสีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่ความโกรธอีกต่อไปแต่ค่อยๆกลายเป็นความตื่นตระหนกดวงตาของเขาจับจ้องไม่วางตาไปยังรถยนต์ที่บัดนี้ลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะของผู้หญิงที่เขาเคยดูแคลนเสียงโห่ร้องและเสียงอุทานของชาวบ้านดังขึ้นเรื่อยๆแต่บรรยากาศยังคงตึงเครียดทุกคนเฝ้ารอว่าพิมพ์ชนกจะทำอะไรกับวัตถุหนักขนาดนั้นที่ตอนนี้อยู่ในความควบคุมของเธอโดยสมบูรณ์ ใบหน้าของตำรวจที่เคยเต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธบัดนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงผิวคล้ำของเขาเริ่มซีดเผือดราวกับเลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงปากของเขาอ้าค้างเล็กน้อยลูกตาเบิกโพลงเมื่อเห็นภาพรถสายตรวจของตัวเองถูกยกขึ้นสูงเหนือศีรษะของพิมพ์ชนกอย่างชัดเจน เขายังไม่ทันได้ประมวลผลด้วยซ้ำว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรที่เขารู้ก็คือภาพตรงหน้ามันเกินกว่าหลักเหตุผลใดๆทั้งสิ้นและผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าอ่อนแอกลับซ่อนเร้นพลังที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ ทั่วทั้งร่างของชายคนนั้นแข็งทื่อในทันทีแล้วเขาก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยสัญชาตญาณมือทั้งสองข้างยกขึ้นครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนจะป้องกันอะไรบางอย่างทั้งที่ไม่มีอะไรพุ่งตรงมาที่เขาเลยสักนิดชาวบ้านที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีหน้าและท่าทางของตำรวจคนนั้นเริ่มส่งเสียงเชียร์เบาๆบางคนผิวปากบางคนหัวเราะออกมาด้วยความตกใจแต่เพียงไม่นานตำรวจขี้เมาคนนั้นก็หันหลังกลับและวิ่งสุดชีวิตเข้าไปในซอยแคบๆข้างสำนักงานเขตทันที ท่าวิ่งของเขาดูเก้ๆกังๆร่างใหญ่โตดูไม่สมดุลเพราะความตื่นตระหนกสุดขีดรองเท้าคอมแบทกระทบพื้นทางเท้าดังตึงตังและกลิ่นแอลกอฮอล์ยังคงโชยมาตามลมขณะที่เขาวิ่งผ่านชาวบ้านไปผู้คนต่างพากันแหวกทางให้ไม่เชื่อว่าคนตัวใหญ่ขนาดนั้นจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งถึงกับพูดขึ้นมาขณะที่ยังถ่ายคลิปอยู่ดูนั่นสิพี่ตำรวจตัวอย่างควายวิ่งอย่างกับเด็กโดนแม่ไล่ตี พิมพ์ชนกยังคงยืนอยู่ที่เดิม โดยที่ยังยกรถไว้เหนือศีรษะเธอไม่พูดอะไรไม่ได้แสดงสีหน้าพอใจหรือโกรธเกรี้ยวสายตาของเธอเพียงแค่มองตามทิศทางที่ชายคนนั้นวิ่งหนีไปบรรยากาศรอบข้างยังคงอึกทึกครึกโครมแต่จุดสนใจของทุกคนยังคงอยู่ที่สิ่งเดียว ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ทำให้ตำรวจขี้เมาต้องหวาดกลัวจนวิ่งหนีหางจุกตูดและยังไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป โดยไม่เสียเวลาพิมพ์ชนกเริ่มก้าวเท้าอย่างรวดเร็วเข้าไปในซอยที่ตำรวจคนนั้นเพิ่งวิ่งผ่านไปสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงไม่ใช่แค่การตัดสินใจไล่ตามของเธอแต่เป็นเพราะเธอยังคงยกรถสายตรวจไว้เหนือศีรษะ ฝีเท้าของเธอมั่นคงและถึงแม้จะแบกของหนักขนาดนั้นร่างกายของเธอก็ดูไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อยราวกับว่ารถยนต์คันนั้นไม่ได้หนักไปกว่ากระเป๋าเดินทางใบหนึ่ง ชาวบ้านที่ตอนแรกเป็นเพียงไทยมุง ตอนนี้เริ่มเคลื่อนตัวตามไปห่างๆเพราะไม่อยากพลาดเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์บางคนที่ผ่านมาโดยบังเอิญถึงกับจอดรถทันทีพวกเขาถอดหมวกกันน็อกยืนอยู่ริมถนนแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปชายคนหนึ่งในเสื้อวินสีส้มสะกิดเพื่อนพลางชี้มือเฮ้ยบ้าไปแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นวิ่งไล่ตามไปพร้อมกับรถเลยไว้รถทั้งคันเลยนะเพื่อน ปฏิกิริยาคล้ายๆกันก็มาจากคนเดินเท้าที่เอามือทาบอกด้วยความทึ่งฝูงชนเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆบางคนบันทึกภาพช่วงเวลาประวัติศาสตร์บางคนได้ แต่ยืนตัวแข็งเพราะไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น พิมพ์ชนกยังคงไล่ตามด้วยความเร็วที่ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับคนที่แบกของหนักขนาดนั้นซอยแคบๆเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องของผู้คนบางคนถึงกับออกมาจากบ้านหรือร้านค้าเล็กๆเพื่อดูเหตุการณ์ด้วยตาตัวเองเด็กๆวิ่งเล่นไปมาพลางหัวเราะ ขณะที่ผู้ใหญ่เลือกที่จะหลบอยู่ข้างทางเพราะกลัวจะโดนลูกหลงในเหตุการณ์ที่เริ่มจะเหมือนฉากในหนังแอคชั่นเข้าไปทุกทีแต่นี่คือเรื่องจริง จริงอย่างที่สุด ระยะห่างระหว่างพิมพ์ชนกกับตำรวจคนนั้นเริ่มลดลงเรื่อยๆชายคนนั้นยังคงวิ่งอย่างโซซัสโซเซ่หันกลับมามองข้างหลังเป็นครั้งคราวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกครั้งที่เขาหันมาและเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังคงแบกรถยนต์ไว้เหนือศีรษะเขาก็ยิ่งวิ่งไม่คิดชีวิตเสียงเชียร์ของชาวบ้านด้านหลังดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเป็นเสียงประกอบฉากที่ปลุกเร้าอารมณ์ของผู้ชมแต่พิมพ์ชนกไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นสมาธิของเธอมีเพียงสิ่งเดียวคือการไล่ตามและหยุดชายที่ทำเกินกว่าเหตุคนนี้ให้ได้ เมื่อเข้าใกล้ในระยะที่พอเหมาะพิมพ์ชนกหยุดวิ่งชั่วครู่เธอสูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับบิดไหล่เล็กน้อยเพื่อเตรียมพลังงานสำหรับการขว้างชาวบ้านที่ตามมาห่างๆถึงกับกลั้นหายใจบางคนถึงกับถอยหลังไปหลายก้าวโดยสัญชาตญาณถึงแม้จะรู้ว่าตนเองไม่ใช่เป้าหมายแต่ภาพรถยนต์ทั้งคันที่อยู่เหนือศีรษะของพิมพ์ชนกนั้นก็ยังคงน่าเกรงขามแต่แล้วด้วยการเคลื่อนไหวที่เด็ดเดี่ยวเธอก็เหวี่ยงรถไปด้านหลังแล้วเหวี่ยงกลับมาด้านหน้าราวกับกำลังขว้างลูกบอลยักษ์ไปยังเป้าหมายที่เล็งไว้ รถยนต์ลอยคว้างกลางอากาศหมุนหนึ่งรอบก่อนจะกระแทกเข้าที่แผ่นหลังของตำรวจคนนั้นอย่างจังขณะที่เขากำลังพยายามหันกลับมามองเสียงปะทะดังสนั่นก้องไปทั่วผนังตึกในซอยร่างของตำรวจคนนั้นกระเด็นไปข้างหน้าแล้วล้มคว่ำหน้าลงกับพื้นยังไม่ทันที่เขาจะได้ขยับตัวรถสายตรวจก็ร่วงลงมาทับร่างของเขาอย่างแรงตรงบริเวณแผ่นหลังและขาพอดิบพอดี เสียงกรีดร้องของเขาดังลั่นขึ้นมาทันทีก้องกังวานจนกลบเสียงเชียร์ของชาวบ้านที่เคยอึกทึกไปจนหมดสิ้นผู้คนบางคนที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับร้องออกมาด้วยความตกใจบางคนเอามือปิดปากในขณะที่บางคนกลับร้องออกมาด้วยความสะใจโดนเต็มๆชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมซอยตะโกนขึ้นมาขณะที่ยังคงถ่ายคลิปไม่หยุดตำรวจคนนั้นตอนนี้ขยับตัวไม่ได้แล้วมีเพียงส่วนศีรษะที่โผล่ออกมาปากของเขาอ้ากว้างพร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือไม่หยุดโอ๊ยช่วยด้วยช่วยผมด้วยเสียงของเขายังคงดังแต่ชาวบ้านไม่ได้รีบเข้าไปช่วยในทันทีบางคนมอง เขาด้วยสายตาเรียบเฉยหรือแม้กระทั่งพอใจ พิมพ์ชนกไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เธอยืนอยู่ห่างจากจุดที่รถตกลงมาราว5 เมตรลมหายใจของเธอตอนนี้กลับมาสงบนิ่ง เธอรู้ดีว่าการขว้างของเธอแม่นยำและรุนแรงพอที่จะหยุดชายคนนั้นได้โดยไม่ถึงกับฆ่าชีวิตเขาสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ร่างใหญ่โตซึ่งบัดนี้ถูกทับอยู่ใต้ซากเหล็กและล้อรถเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการต่อสู้อะไรอีกชาวบ้านบางคนในที่สุดก็เริ่มวิ่งออกไปเพื่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่คนอื่นสถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนตำรวจคนนั้นไม่ได้แค่เมาแล้วขับและทำร้ายประชาชนแต่เขายังเพิ่งพ่ายแพ้อย่างราบคาบให้กับคนทอ นี่เขาเคยดูถูกอีกด้วย ไม่นานหลังจากความวุ่นวายสงบลงเสียงไซเรนอีกชุดก็ดังขึ้นมาจากไกลๆรถตำรวจ2 คันและรถของหน่วยจเรตำรวจอีก1 คันมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งจากประชาชนเจ้าหน้าที่ที่ลงมาจากรถมีสีหน้าเคร่งขรึมบางนายรีบกันพื้นที่และขอให้ชาวบ้านถอยออกไป เมื่อเห็นรถสายตรวจนอนทับร่างของใครบางคนอยู่พวกเขาก็รีบเข้าไปตรวจสอบทันทีและเมื่อพบว่าคนที่ถูกทับคือหนึ่งในเพื่อนร่วมอาชีพของพวกเขาเองสถานการณ์ก็ยิ่งซับซ้อนและตึงเครียดมากขึ้น หลังจากที่รถถูกยกออกด้วยเครื่องมือช่วยเหลือตำรวจคนนั้นก็ถูกนำตัวส่งรถพยาบาลในสภาพที่ยังคงพูดจาได้ถึงแม้ร่างกายจะดูเจ็บปวดและขยับเขยื้อนไม่ได้พิมพ์ชนกยังคงยืนรออยู่ที่เดิมและให้การกับเจ้าหน้าที่อย่างใจเย็นเมื่อถูกสอบถามเจ้าหน้าที่จากหน่วยจเรตำรวจบางนายจดบันทึกคำให้การ ในขณะที่บางนายกำลังตรวจสอบคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านไม่นานนักหลักฐานการทำร้ายร่างกายและการเมาสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วกลุ่มโซเชียลมีเดียต่างๆวิดีโอจากหลากหลายมุมเริ่มกลายเป็นไวรัลบนแพลตฟอร์มดิจิทัลพาดหัวข่าวอย่างตำรวจเมากร่างใส่สาวเจดีจนต้องวิ่งหนีหรือสาวพลังช้างยกรถสั่งสอนตำรวจนอกรีตปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่งความคิดเห็นของสาธารณชนก็รุนแรงไม่แพ้กันเสียงประณามพฤติกรรมของตำรวจคนนั้นหลั่งไหลมาจากทุกทิศทางตั้งแต่ประชาชนทั่วไปสื่อมวลชนไปจนถึงข้าราชการระดับสูงทนายความอาสาบางคนถึงกับออกมาให้ความเห็นว่าการกระทำของตำรวจคนดังกล่าวเข้าข่ายผิดทั้งวินัยร้ายแรงและกฎหมายอาญา ในที่สุดภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกแถลงการว่าตำรวจนายดังกล่าวถูกสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญเนื่องจากมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าขับขี่ยานพาหนะของทางราชการในขณะมึนเมาทำร้ายร่างกายประชาชนโดยไม่มีเหตุอันควรและสร้างความเสื่อมเสียให้แก่องค์กรประกาศดังกล่าวได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวกจากสังคมในขณะที่ชื่อของพิมพ์ชนกก็ค่อยๆเป็นที่รู้จักในฐานะพยานและผู้เสียหายที่ลุกขึ้นมาปกป้องตนเองโดยไม่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุแม้ว่าเธอจะมีพลังที่สามารถทำให้ใครต่อใครต้องหวา ดหวันก็ตาม หลังจากกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดสิ้นสุดลงและคดีของตำรวจคนนั้นถูกปิดไปอย่างเป็นทางการพิมพ์ชนกก็เลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติเธอปฏิเสธคำขอสัมภาษณ์จากสื่อทุกสำนักไม่สนใจคำเชิญไปออกรายการโทรทัศน์และปฏิเสธข้อเสนอจากแบรนด์ต่างๆที่จู่ๆก็อยากจะให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับเธอแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าโอ้อวดเธอเพียงแค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องปกป้องตัวเองเมื่อถูกคุกคามและไม่ยอมให้ใครมารังแกตามอำเภอใจ แต่โลกดิจิทัลกลับคิดต่างออกไปคลิปสั้นๆตอนที่พิมพ์ชนกยกรดและขว้างมันกลายเป็นไวรัลไปทั่วทุกแพลตฟอร์มชาวเน็ตเริ่มพูดถึงตัวตนของเธอแชร์ภาพแคปหน้าจอและตั้งฉายาให้เธอว่าเทพีพลังช้างชื่อนี้มาจากการผสมผสานระหว่างใบหน้าที่ดูสงบเยือกเย็นของพิมพ์ชนกและการกระทำที่เหนือมนุษย์ของเธอหลายคนชื่นชมหลายคนสงสัยว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครแต่พิมพ์ชนกก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาตอบข้อสงสัยเหล่านั้น ในย่านที่เธออาศัยอยู่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นด้วยตาตัวเองต่างปฏิบัติต่อพิมพ์ชนกด้วยความเคารพมากขึ้นพวกเขาไม่ได้มองเธอเป็นตัวประหลาดแต่มองเธอเป็นคนที่สมควรได้รับเกียรติเด็กๆบางคนถึงกับเล่นเลียนแบบท่าทางของพิมพ์ชนกที่ยกรถโดยใช้กล่องกระดาษยกไว้เหนือหัวแล้ววิ่งไล่กันอย่างสนุกสนานทำให้เธอกลายเป็นฮีโร่ประจำท้องถิ่นไปโดยปริยาย ถึงกระนั้นพิมพ์ชนกก็ยังคงทำตัวตามปกติเธอยังคงไปซื้อของที่ร้านชำด้วยตัวเองยังคงเดินไปร้านเครื่องเขียนและยังคงสวมใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายเหมือนเคยสำหรับคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยตาตัวเองมีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจน อย่าตัดสินใครจากภายนอกพิมพ์ชนกอาจจะดูเหมือนหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งแต่พละกำลังและความแน่วแน่ของเธอกลายเป็นบทเรียนให้กับใครหลายคนเธอไม่ได้เพียงแค่แสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญสามารถมาจากใครก็ได้แต่ยังแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมสามารถถูกทวงคืนได้โดยไม่ต้องใช้ความโกรธที่มืดบอดพิมพ์ชนกไม่ใช่ฮีโร่ที่แสวงหาแสงสีเธอเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่บอกว่าความถูกต้องยังคงมีที่ยืน แม้จะอยู่กลางถนนที่วุ่นวายของเมืองใหญ่ก็ตาม